สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ก็จะนำเสนอรถรุ่นใหม่นะครับ ที่จะมีการนำมาขายในประเทศไทยช่วงเดือนมิถุนายนนี้ นั่นก็คือรุ่น All New Toyota Innova สองพันยี่สิบสาม รถยนต์อเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่ง หลังจากการเปิดตัวที่อินเดียและประเทศอินโดนีเซีย ล่าสุดได้ข่าวมาว่ากำลังจะเปิดตัวที่ประเทศไทยในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ด้านการดีไซน์ภายนอกนะครับ All New Toyota Innova สองพันยี่สิบสาม ปรับดีไซน์เน้นความบึกบึนสไตล์ เอส ยู วี ที่ผ่านมา Toyota Innova ถูกพัฒนาให้เป็นรถอเนกประสงค์แบบ เอ็ม พี วี ที่ใช้โครงสร้างแชสซีแบบ Body on Frame ร่วมกับ Hilux และ Fortuner แต่สำหรับ All New Toyota Innova Generation ที่ สาม นี้ ได้มีการเปลี่ยนไปใช้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ C แบบ Unibody มาพร้อมช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ด้านหลังแบบ Torsion Beam เมื่อมีการเปลี่ยนไปใช้แพลตฟอร์มนี้นะครับ มันทำให้ All New Toyota Innova มีการขับขี่ที่ใกล้เคียงกับรถเก๋งมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถจัดวางพื้นที่ภายในห้องโดยสารได้ดีขึ้นกว่าเดิม โดยครั้งนี้ได้พัฒนารูปลักษณ์ให้มีความเป็น crossover มากยิ่งขึ้น โดยการตกแต่งชายกันชนและซุ้มล้อด้วยวัสดุสีดำ ทุกรุ่นถูกติดตั้งไฟหน้าแบบ แอล อี ดี เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ส่วนรุ่นท็อปสุดนั้นจะเพิ่มเติมด้วยไฟตัดหมอกคู่หน้า และไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี แยกติดตั้งไว้บริเวณกันชน ขณะที่ล้ออัลลอยมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด สิบหก นิ้วไปจนถึง สิบแปด นิ้ว โดยขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ด้านการออกแบบภายใน มีการเพิ่มอุปกรณ์มาตรฐานใกล้เคียงกับรถยนต์ระดับหรู ประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ที่สามารถสั่งงานด้วยคำสั่งเสียง เบาะนั่งแถวที่สอง แบบ captain seat แยกอิสระซ้ายขวา สามารถปรับระดับด้วยไฟฟ้า พร้อมที่รองน่องแบบปรับระดับได้ หน้าจอความบันเทิงขนาด สิบ นิ้วจำนวน สอง จอ สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง หลังคากระจกพาโนรามิก พร้อมไฟตกแต่ง หน้าจอ Infotainment ระบบสัมผัสขนาด สิบ นิ้ว ที่ชาร์จไร้สาย ระบบเบรกมือไฟฟ้า แบบเบรกโฮล และหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว ด้านระบบความปลอดภัย มีการใส่ระบบ Toyota Safety Sense ในรุ่นท็อปสุด ระบบความควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบป้องกันก่อนเกิดเหตุ ระบบเตือนรถออกนอกเลน และช่วยประคองให้รถอยู่ในเลน และระบบไฟสูงอัตโนมัติ รวมถึงกล้องมองภาพรอบคัน และถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง ส่วนรุ่นย่อยอื่นๆ จะถูกติดตั้งระบบควบคุมเสถียรภาพ วี เอส ซี ระบบช่วยการออกตัวบนทางลาด เอช เอส เอ เซ็นเซอร์กะระยะ กล้องมองภาพขณะถอยจอด และจุดยึดเบาะนั่งเด็กเป็นต้นนะครับ ดูจากการออกแบบและออปชันที่ให้มาแล้ว ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่เป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ ส่วนราคาเราต้องมาลุ้นกันอีกที หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ